สวัสดีครับ อันนี้เป็นเจดีย์คล้ายๆกับเจดีย์พุทธคยาที่อินเดียนะครับ เลียนแบบมาจากประเทศอินเดียก็ คือเป็น พระเจดีย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ที่อินเดียจะมียอดแค่ ยอดเดียว แต่ที่วัด เขารูปช้างนะฮะ มียอดทั้งหมด 9 ยอดนะครับ งานสร้างอลังการยิ่งใหญ่มาก ใหญ่จริงๆครับ ผมเห็นก็ยังหลงไหลในความ วิจิตรงดงามของ สถาปัตยกรรมไทยๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ สักครู่ผมจะพาท่านเดินเข้าไป ภายใน ใต้ ฐานของพระ มหาเจดีย์ นะครับ แล้วก็ เก็บภาพสวยๆงามๆไว้ฝากกับชาวไทย แฟนเพจด้วยครับ เมื่อเช้าผมทำคลิปไปคลิปหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะมีเสียงดัง จาก การทำกิจของ ท่านเจ้าอาวาสและก็ลูกศิษย์วัดและก็ แม่ชี ครับ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากครับ พี่น้องดูนะครับ เสา ภายในเสาที่มีมังกรพันเกี้ยวรอบ ฮะ เป็นการสร้างที่ ประทับใจนะครับ ส่วนฝาผนังก็เป็น รูปประติมากรรมของพระพุทธเจ้า นะครับ ก็ผนังนะฮะจะมีชั้นวาง พระพุทธรูป 1 2 3 4 5 6 ชั้นนะครับ เรียงรายกันไป นะฮะเนี่ย ผมจะให้ดูความ อลังการงานสร้างของ พระธาตุเขารูปช้างที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา จุดนี้ไม่ใช่จุดที่ คนร้ายมาทุบทำลายพระพุทธรูปดังที่ท่านเห็น ใน YouTube นะครับ จุดนี้เป็นโบสถ์ ก็ทำใต้ฐานของ พระเจดีย์พุทธคยาที่เลียนแบบมาจากประเทศอินเดียนะฮะ มาทำเป็นใต้ฐานนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ อยู่ในตู้กระจก ปาง มันใช่ปรางลำพึงไหมครับ หรือว่าจะเป็นปรางอ๋อจะเป็นปรางง่ามญาติ ปรางง่ามญาติครับ ดูความอลังการในการสร้างนะครับท่าน เนี่ยฮะผมว่าเห็นมังกรตัวหนึ่งที่หัวเสา ที่รองรับ องค์พระเจดีย์ขนาดใหญ่ผมก็ว่าคุ้มแล้ว ฮะผมจะถ่ายให้ดู เนี่ยฮะ ครับ สวยงามมากครับ คลิปเมื่อเช้าอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับแต่คลิปนี้ ท่านเจ้าวาดและก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็จำวัดอยู่ครับ ผมก็เลยได้เรียนท่านวันนี้ ทางวัด ได้เลี้ยงอาหารนะครับอาหารเจ ครับผมจะเก็บรายละเอียดให้ พี่น้องแฟนเพจของผมนะฮะ สิงห์อุบลได้ดูกัน ว่า เมืองไทยมีอะไรที่ วิจิตรพิสดารและก็สวยงามครับเนี่ย นะฮะ ถ้ามีเวลาอยากจะดูหลายวัน นะครับ นะ สวยครับ โอ้โถงามสง่า มีมนต์ขลัง นะฮะ นี่ฮะจึงเรียกว่าศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนา ยิ่งใหญ่ อันนี้อาจจะเป็นอดีตท่านเจ้าวาดนะครับผม ผู้สร้าง ครับ ครับอันนี้ท่านเจ้าวาด ครับสวยงามครับสวย เป็นไงฮะ ไม่ผิดหวังนะครับ ผมทำ YouTube เสร็จแล้วผมจะส่งเข้า Facebook ให้แฟนเพจได้ดู หากท่านมาเที่ยวสงขลานะครับเชิญนะครับ ที่อำเภอสะเดายังมีสิ่งลึกลับที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอ และยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เป็นอะไรที่ อลังการมากอันนี้องค์นี้ใหญ่นะครับผม อยู่ที่พุทธคยาจังประเทศอินเดียเล็กเล็กกว่านี้มาก ที่อินเดียมียอดฉัตรขององค์พระธาตุแค่ยอดเดียว แต่ที่นี้มีทั้งหมด9ยอดนะครับ สวยงามฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ผม สิงห์อุบลฝากไว้นะครับ ถ้าขึ้นหน้าเฟซใครนะครับขอให้มีโชคมีลาภ ครับ วันนี้ผมสิงห์อุบลนะครับอปพล.TV ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ